ดราม่าสนั่นค่ะหลังหนุ่มเจษลงคลิปพาสาวเลดี้ปางไปทำบุญงานนี้ชาวเน็ตถล่มเพียบเลยค่ะ
เรียกได้ว่าถูกจับตามองทุกความเคลื่อนไหวจริงๆค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มเจษเจษพิพัฒน์หลังจากที่หลายคนค่ะสงสัยในเรื่องความสัมพันธ์กับแฟนสาวอย่างสาววิววรรณรสว่าสถานะตอนนี้ของทั้งคู่เป็นยังไงบ้างยังรักกันดีหรือไม่หรือว่าได้เลิกรากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าชาวเน็ตหลายคนค่ะจับสังเกตว่าระยะหลังๆไม่เห็นรูปคู่เลยและก็ไม่เห็นหนุ่มเจษเข้าไปกดไลค์หรือคอมเมนต์ให้สาววิวด้วยนั่นเองค่ะและอีกทั้งค่ะฝ่ายสาววิวเองก็ได้มีการลงเพลงเศร้าๆลงแคปชั่นเศร้าๆอีกด้วยงานนี้ทำเอาหลายคนเนี่ยจับสังเกตในเรื่องความสัมพันธ์ของคู่นี้ไม่น้อยเลยทีเดียวและยิ่งช่วงนี้ค่ะหนุ่มเจษเขากำลังมีผลงานละครเรื่องบุหงาสาลีที่เล่นคู่กับสาวปางเจ้าตัวก็ต้องลงรูปและคลิปค่ะเพื่อโปรโมทละครลงในอินสตาแกรมบ่อยๆทำให้สาวปางนั้นถูกจับตามองในเรื่องความสัมพันธ์กับหนุ่มเจษและอีกทั้งค่ะยังถูกโยงไปในเรื่องความสัมพันธ์ของเจษวิวอีกด้วยนั่นเองค่ะล่าสุดหนุ่มเจษได้มีการโพสต์คลิปเล่นกีตาร์และก็ร้องเพลงกับสาวเลดี้ปางงานที่ทำเอาชาวเน็ตหลายคนค่ะไม่แฮปปี้เลยทีเดียวถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ถามกลางอินสตาแกรมของหนุ่มเจษและทำให้คอมเมนต์ในคลิปดังกล่าวเดือดไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะซึ่งขณะที่เรื่องราวดังกล่าวค่ะกำลังกลายเป็นกระแสดราม่าที่เดือดมากๆอยู่นั้นทั้งคู่ค่ะก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีการออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับดราม่าที่เกิดขึ้นเลยแต่ว่าล่าสุดค่ะหนุ่มเจษได้มีการออกมาโพสต์คลิปผ่านทาง TikTok ส่วนตัวค่ะภายในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าหนุ่มเจษกับสาวเลดี้ปางไปทำบุญร่วมกันค่ะและก็เขียนแคปชั่นคลิปเอาไว้ว่าเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะฝากติดตามบุหงาสาลีทุกตอนเลยนะครับซึ่งงานนี้ค่ะก็ทำเอาชาวเน็ตหลายคนเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมากค่ะบางคนค่ะถึงกับเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าจะเลิกดูถ้าเป็นมือที่สามบางคนก็บอกว่าล่าสุดไปทำบุญด้วยกันแล้วจ้ะบางคนบอกค่ะว่าอย่าลืมอีกคนด้วยนะคะคนที่จับมือมาด้วยกันเคียงข้างกันมาตลอดบางคนก็บอกว่าถ้านี่คือเรื่องจริงนางก็ไม่ธรรมดาและบางคนค่ะบอกว่าถ้าบุญมีนางปางไม่รับค่ะขอทำร่วมกับน้องวิว
มานะ เอาวะ
มาทั้งที่เลยมา
มาทั้งปีเหรอ มาทั้งปีเลย
นานี้ มยังพันเต สังฆทานานิ สาธุ ต่อไปก็มาช่วยกันจับยกประเคนนะฮะเชิญเลยฮะมานะจับด้วยกันมาบนผ้านะ สาธุครับ นี่ที่กันนะให้
สาธุค่ะ
กำลังจะสวัสดี
วันนี้มาทำบุญกันค่ะ ก็เอาเอาบุญฝากแฟนๆละครบุหงาสาลีค่ะ
ครับผมก็ยังไงก็ ช่วยดูละครเราเยอะๆนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับ ในบุพเพสันนิครับ
สำหรับในเรื่องความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นคู่เจษวิวหรือจะเป็นเจษปางค่ะคงต้องรอให้ทั้งหมดออกมาพูดเองดีกว่าสำหรับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นค่ะและถ้ามีเรื่องราวมาอัปเดตเพิ่มเติมทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ